ข้อต่อมานะคะให้หาค่าของปริพันธ์2ชั้นของ x y dA บน d นะคะเมื่อ d คือบริเวณที่ถูกปิดล้อมด้วยเส้นตรง y เท่ากับ x ลบ1และพาราโบลา y กำลัง2เท่า y กำลัง2เท่ากับ 2x บวก6นะคะ ทีนี้เราเห็นว่าพาราโบลาเนี่ยนะคะตัวแปร y เป็นตัวแปรที่ยกกำลังสองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นพาราโบลาที่ตะแคงด้านขวาหรือด้านซ้ายด้านขวาหรือด้านซ้าย ตะแคงขวาหรือตะแคงซ้ายคะข้อนี้คือจริงๆมันไม่ให้เลือก
ขวาขวา
เปิดขวาใช่ไหมเปิดขวา
ขวาก็ได้ครับขวา
เราวาดรูปก่อนเหมือนเดิมนะคะ
เส้นตรงไว้เอาลบหนึ่ง
present ไปทางขวาเยอะๆหน่อยเดี๋ยว
โอ้ยศิลปะ เอกศิลปะต้องร้องไห้ ทำไมอ่ะ เพราะเราวาดรูป
วาดพาราโบลาก่อนนะ
ไปรับรูปไปเขา
y กำลังสองเท่ากับ 2x บวก6ก็เหมือนรูปเมื่อตะกี้ใช่ไหมคะที่เราบอกว่า y เท่ากับ ax ลบ h กำลังสองบวก k พออีกรูปหนึ่งก็เปลี่ยนเป็น x เท่ากับเท่าไหร่คะ a y ลบ k กำลังสองบวก h นะคะ หรือ x ลบ h เท่ากับ a y ลบ k กำลังสอง เพราะฉะนั้นจากฟอร์มนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ x ค่อยๆปรับได้2x เท่ากับ y กำลังสองเท่าไหร่คะ ลบ6 x ก็เท่ากับ เศษ1ส่วน2 y กำลังสองลบ3ใช่ไหมคะ ถ้าจัดให้เหมือนก็เป็น1ส่วน2 y ลบ0กำลังสอง บวกลบ3โอเคก็เห็นใช่ไหมคะว่า จุดยอดอยู่ที่คู่อันดับลบ3 0นะคะลบ3 0ลบ1ลบ2ลบ3 x เป็นลบ3 y เป็น0เนี่ยจุดยอดอยู่นี่นะคะ โอเค นี่ทศ
ไม่เอามันเยอะมัน
เอามาอยู่ตรงแถวนี้ เห็นไหมข้างล่าง
เออ
วาดพาราโบลาก่อนแล้วก็เดี๋ยววาดเส้นตรง y เท่ากับ x ลบ1นะคะ มา พาราโบลา จริงๆ ถ้าอยากจะให้เป๊ะเราจะหาจุดตัดแกน y ด้วยก็ได้ ถ้าหาจุดตัดแกน y ก็ x เป็น 0 พอ x เป็น 0 ก็ y เท่ากับบวกลบ square root 6 ประมาณนั้นนะคะ ก็ 2 กว่าๆเนาะ ก็ไม่เป็นไร
มันเป็นอะไร
<laughs>
ทำไมใหญ่มาเริ่มต้นเลย
ประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือพาราโบลา y กำลังสองเท่ากับ 2x บวก 6
ไม่ซี
แล้วก็ เส้นตรง y เท่ากับ x ลบ1ก็ว่าไปแล้วว่าสมการเส้นตรงก็หาจุดตัดแกน x ใช่ไหมคะ y เป็น 0 x ก็เป็น 1 นะคะ หาจุดตัดแกน y ไม่คิดว่าจุดตัดแกน x ใช่ไหม หาจุดตัดแกน x นะคะ ให้ y เป็น 0 ได้ x เป็น 1 หาจุดตัดแกน y ก็ x เป็น 0 y เป็นลบ1ก็ลากปุ๊บ เส้นตรงเส้นนี้คือ y เท่ากับ x ลบ1
โอ้ยนี้สวย
นี่ก็คือบริเวณของ โดเมน D นะคะ
เราว่าเต็มหน้าเลย
โอเค ทีนี้ถามว่าข้อนี้เนี่ยเราควรเป็นมองเป็นบริเวณแบบไหน 1 หรือ 2 2 ก็คือเรามองว่าเราจะลากไอ้เจ้าแท่งสี่เหลี่ยมนี้ขนานแกน
X
x ใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าขนานแกน x เนี่ยไม่ว่าเราจะวางแท่งบริเวณไหนเนี่ยมันก็จะถูกปิดด้วยอะไรคะ พาราโบลากับเส้นตรงเสมอนะคะแต่เดี๋ยวจะลองคิดแบบหนึ่งให้ดู ถ้าคิดแบบหนึ่งมันต้องคิดสองอะไรเขาเรียกสองส่วนแล้วค่อยมาบวกกันนะคะ โอเค ถ้างั้นเรามองเป็นบริเวณแบบที่2นะคะ มองเป็นบริเวณแบบที่2นะคะ เราก็จะได้ปริพันธ์2ชั้นของ x y d a บน d ใช่ไหมคะ ก็เป็นปริพันธ์2ชั้นของ x y ก็อินทิเกรตเทียบ x ก่อน แล้วก็เทียบ y นะคะ x ของเราเราก็มองว่า จัดรูปนะคะ จาก y กำลัง2เท่ากับ 2 2x ลบ6 x ก็จะเท่ากับเมื่อกี้นะคะ เศษ1ส่วน2 y กำลัง2ลบ3เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จาก x เท่ากับเศษ1ส่วน2 y กำลัง2ลบ3ถึง x เท่ากับ y บวก1นะคะแล้วก็มาอินทิเกรตเทียบ y อินทิเกรตเทียบ y นะคะ ก็ต้องหาจุดตัดใช่ไหมคะ เราจะแทนยังไง แทน y ด้วย x ลบ1กำลัง2เท่ากับ 2x บวก6ก็ตรงนี้ก็จะเป็น x กำลัง2ลบ 2x บวก1เท่ากับ 2x ลบ6หรือจะได้ x กำลัง2ลบ 4x บวก7นะคะ เท่ากับ0เอ้ย 2x บวก6ใช่ไหมตรงนี้ นั่นแหละคือว่าทำไมแยกตัวประ ตัวนี้ก็กลายเป็นลบเท่าไหร่คะ ก็กลายเป็น x ลบ 5x บวก1เพราะฉะนั้น x เท่ากับ5 5กับลบ1เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ x เป็นลบ1ถ้า x เป็นลบ1ลบ1ลบ1ก็ลบ2นะคะ ก็คือแทนครูแทน y เท่ากับลบ1ใช่ไหมแทน x เป็นลบ1ลบ1ลบ2ด้านบนอ่ะลูกจุดตัด 5x เป็น 5y เป็น4นะคะ รูปเราก็คาดเคลื่อนหน่อยเนาะ1เมื่ออยู่ตรงนี้เมื่อกี้ โอเค อนุโลมตรงนี้ไม่กังไม่แบบแต่ว่าให้มันยังถูกสัดส่วนอยู่นะ คือจุดให้ถูก แต่ว่าตำแหน่งนั้นพลาดได้ เพราะว่าสเกลเราไม่ได้เป๊ะมาก x จากทีนี้ไอ้โทษทีค่ะ y จากไหนคะ จากลบ2ถึง4นะคะ ทีนี้ก็ลงมืออินทิเกรต อินทิเกรตเทียบ x ก่อนนะคะ ก็มอง y เป็นค่าคงตัวก็ได้เป็นเท่าไหร่คะ x กำลัง2ส่วน2 y โอเค ทีนี้เราจำกัดเขต x จากเศษ1ส่วน2 y กำลัง2ลบ3ถึง x เท่ากับ y บวก1แล้วก็อินทิเกรตเทียบ y จากลบ2ถึง4นะคะ1ส่วน2ครูดึงออกมาแล้วกันนะ ทีนี้เราก็แทนใช่ไหมคะ y แล้วก็x กำลัง2ก็คือ y บวก1กำลัง2ลบด้วย y แล้วก็แทน x ด้วยเศษ1ส่วน2 y กำลัง2ลบ3ทั้งหมดกำลัง2 dy โอเค y บวก1ทั้งหมดกำลัง2ถ้าเรากระจายก็ได้เป็น y กำลัง2บวก 2y บวก1พอคูณ y เข้าไปก็จะเป็น y กำลัง3บวก 2y กำลัง2บวก y ลบด้วยตรงนี้แต่ว่าตรงนี้ขอนิดนึง <laughs> มาเศษ1ส่วน2 y กำลัง2ลบ3ทั้งหมดกำลัง2ก็เศษ1ส่วน4 y กำลัง4ลบเท่าไหร่ลูก2หน้าหลังพอ2หน้าหลังก็ 3y กำลัง2ใช่ไหมคะบวก9โอเค อันนี้ลบ y แจกเข้าไปนะคะก็จะเป็นลบเศษ1ส่วน 4y ยกกำลัง5บวก 3y กำลัง3แล้วไปบวก y กำลัง3ก็เป็นบวก 4y กำลัง3แล้วก็บวกอันนี้อาจจะไม่เรียง 2y กำลัง2ใช่ไหมคะแล้วก็พจน์หลังสุดคือลบ 9y บวก y ก็เป็นลบ 8y เรียบร้อยนะโอเคทีนี้อินทิเกรตค่ะก็ได้เป็นลบเศษ1ส่วน 4y กำลังคะ
สอง สอง y กำลัง
ถูกไหม
ที่บวก y อ่ะ
ตรงนี้เดี๋ยวนะใหม่อ่ะลบตรงนี้ก็จะเป็นลบเศษ1ส่วน4 y กำลัง5นะคะต่อมา ได้เป็นในวงเล็บได้เป็น 3y กำลัง3บวก y กำลัง3ก็เป็น 4y กำลัง3นะคะแล้วก็บวก 2y กำลัง2แล้วก็พจน์หลังลบ y คูณ 9ได้ลบ 9y บวก y ได้ลบ 8y โอเคอ่ะทีนี้มา โอเค ได้ ลบ1ส่วน 4y กำลัง5 dy อ่ะอินทิเกรตปุ๊บได้ลบเศษ1ส่วน 4y กำลัง6ส่วน6ก็เป็นลบ เศษ1ส่วน 24y กำลัง6บวก y กำลัง4บวกเศษ2ส่วน 3y กำลัง3ลบ 4y กำลัง2จำกัดเขต y จากลบ2ถึง4โอเคแทน y ด้วย4ก่อนนะคะ ไม่เป็นไรลบเศษ1ส่วน24คูณ4กำลัง6บวก4กำลัง4นี่4กำลัง4ได้256บวก4กำลัง3ได้64คูณ2ได้ ส่วน3ลบด้วย4กำลัง2 16 16คูณ4ได้64ขอขยับตรงนี้นิดนึง ลบด้วย1ส่วน2อยู่นอกสุดแล้วนะ ลบด้วยทีนี้เราจะมาแทน y ด้วยลบ2กันนะคะลบ2กำลังลบ1ส่วน24ลบ2กำลัง6ก็2กำลัง6อะนะ บวก2กำลัง4ลบ2กำลัง4ได้16ลบด้วยเท่าไหร่คะ8 2 16ส่วน3แล้วก็ลบด้วยเท่าไหร่คะ2 4 16ไหม นี่ตัดแม่4เนาะ4 6ตรงนี้ก็ตัดไป4ก็เหลือ4กำลัง5 4กำลัง5ได้256คูณอีก4ใช่ไหม เท่าไหร่ลูก
มันให้-512/3
512ส่วน3 1024ส่วน6ใช่ไหม โอเค ติดลบข้างหน้าใช่โอเค บวก256ลบ64เลยได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ลูก192เหรอ บวก เดี๋ยวนี้ค่อยจัดการ128ส่วน3ตัวหลัง ตัดแม่ ถ้า ตัด4ตัด4ก็6ตัด4ก็เหลือ2กำลัง4ใช่ไหมคะ แล้วเท่าไหร่อีก10บวกเนาะทีนี้กลายเป็น บวก8ส่วน3อันนี้16ลบ16หมดตรงนี้ก็บวกอีก16ส่วน3ลบ512บวก128ได้
380ลบ364ส่วน3
3เท่าไหร่ลูกนะ
384
3
384
384ตรงนี้บวกอีก24ส่วน3แล้วก็บวก192
120
แล้วเท่าไหร่คะ
312
อันนี้เราคิดข้างในให้ครูใช่ไหม ลบเท่าไหร่คะ360 360ก็ลบ1 120ลบ120บวก
72
192
72เหลือ
เอ้ยมันคนละส่วนกันนี่ใช่ไหมอันนี้มันจำนวนเต็มใช่ไหม
ไม่รอ
เอาเมื่อกี้เราแล้ว <laughs> ตายแล้วลบ120บวก192ได้
72
โอเค โอ้ยตายแล้วใต้36
เลขสวย
เลขสวยมากได้36
เลขหน้าทำอะไรด้านบนนี้